มีทั้งเห็ด วิธีแกงหน่อไม้นะคะ FC มีทั้งเห็ดมีทั้งข้าวเบื่อนี่
มันพออยู่กดว่าขน้อง
นะคะข้าวเบื่อ
มันละ พอได้ไทยผู้มั่นได้บ่
ข้าวเบื่อแล้วก็ใส่เห็ดใส่ได้อย่างนะ
เจ็บในก้อนบอก
ใส่ผัก อะไรด้วย จะเอาใส่
แน่ต้นน้ำพาแล้วบ่
นี่นะคะ FC
แม่ถ้าอย่างเราแกงทำไมเจอบอก
นะคะแกงหน่อไม้นะ
ต้นน้ำพาต้นน้ำพา
ดิ
หอมหอม
ว่าเอาแกงทำไมสะบัด
หอมแล้วนะคะผักชะอม
ว่าเขาอีกินแค่ก้อน
เราจะได้หลายแล้วนี่
เลยเล็กปิ้ง
เอ้า
อยู่ไหนบ่เล็กปิ้งอ่ะเอ้ย
ฮะ
เล็กปิ้งเราอยู่ไหนบ่
ยาวนี่
ไอ้ควีนยูเตอร์น่ะ
ยาว
นะคะ FC
ใหญ่ๆนะยูเตอร์น่ะ
เราก็จะแกงหน่อไม้กันที่นี่ทุกวันเพราะว่า
ไอ้ขี้ดินน่ะ
ตลับ
มันมีคนเยอะ
ยาว
กินด้วยกันหลายคน
ยาวอยู่บ่ ฮะ เหรอ
โอ้ยตะลุง้
โอ ยืนห้าคือเดี๋ยวนี้กินอยู่
<laughs>
โอ้ยตะลุงนะบ่
เฮ้ยเคยบางนี่นะ
เราก็จะกินกันที่นี่นะ
โอ้ยตะลุงเด้อของตูนะ
ก็ไม่เอาไว้ในหยอง
กำลังแกงหน่อไม้
เหรอ เขาไม่ได้พูดขายเขาพูดกิน
ไอ้กัน
เขาไม่เยอะขายดิ
โอ้โห
ถามแล้วเขาขาย
นี่นะคะมีอะไร นี่นะคะ
มาเฮ้ยจะนั่งนะ
ใส่น้ำใบยะนางนี่นะคะ
เอา เหลือมั่วน้อยแท้
ไว้
บ่แพ้บ่แพ้
อันนั้น ไปใจเข้าแล้วไปซ้อมสมอน่ะตัวน่ะ
ใบยะนางนี่นะคะ
หม้อแกงมันน่ะผู้ดังต้มสุดตะพู
ไปประตูนี้
เยอะมากเลยเนาะ หามา
ไปซ้อมสมอน่ะด้วยหม้อห้อยอยู่น่ะ
แล้วก็ใส่ แล้วก็มีโอ้โห
หม้อห้อยอยู่เดินมันก็ตาดานะ
ว่าไปเมื่อกี้นี้หรือว่าแล้วมาแล้ว
ฝั่งนี้ก็มี นะคะ
เออเดี๋ยว
ข้าวโพดสาล
ตัวมดนะ
ี
ไหวไหม
ตัวมดเลยเด้อ
ฝอยฝอยฝอย
น้อยหดมืออื่นโว้ย
เหรอ
เฮนไปเฮนมาแล้วหมดตั้งแต่มือ
โอ้ย
สจิตเอาหม้อซึ่งมาแน่
ตัวมันยังไปส่งของกันได้ของกันบ่แพ้อยู่ดื้อหื่น
ข้าวโพดนะคะ
ตัวนี้นะ มาแกงหน่อไม้จะกันยังละมาเอาได้
ถึงต้มละติ่มหม้อ เริ่มมาซึ่งกันนะเอ้ย
นะ
เลยต้มหม้อนึงน่ะหม้อเบอร์จับที่ห้อยที่แกน่ะนะ
เนี่ยไปเสือมาแล้ว
เปลือกกล้วยสุกข้าคือบ่คือเป็นโนด
หรอเคยเป็นนอนเหรอ
แกงหน่อไม้เดี๋ยวก็จะสุกแล้วนะ
มันส่งผิดอย่าง
ไม่เบิ่งชื่อเป็น
ยังไม่ได้ใส่ใบยะนางนะคะคือ วิธีแกงหน่อไม้แกงกินด้วยกันหลายคนมันจะได้อร่อยเพราะว่าเอาหม้อใหญ่ๆนะ แกงหน่อไม้บ้านเฮาเดี๋ยวก็สิใส่ข้าวเบื่อ
ใครอยู่กับมือถือ
ของ 5
252แล้ว225
เออ225แล้วบัตร
FC มาให้กำลังใจเด้อแม่
2
เอาคืนแม่ซื้อเรียกกันนั้นน่ะ
เจ้ยนะคะมานี่มากินแกงหน่อไม้ทุกวัน
มีไรบอก
นี่นะคะโซ
เบิ่ง
ใบยานางเขียวๆนะคะ
เอาอันไหนเอาอยู่กับบ้านที่สิโอ้ยมีสมศักดิ์ศรีบ้านเราไม่ได้เงิน
ของ ใส่แล้วใส่แล้ว
ดูนะชื่อมาแล้วนะ 5005แล้วก็ 5665 ไม่ได้ซื้อซ้อน
น่ากินเนาะแกงหน่อไม้นะคะ FC มากินด้วยกันเด้อกินตอน
แต่ก็ซื้อ 6556 นะ0550
โอ้ย กินตอนเที่ยงมันก็สิแซ่บเนาะ
แล้วไม่ได้ซื้อ
0660มันอันบ้านที่สิบ
<laughs> นี่นะคะมัน
แกงพูด
แต่
จะกิน
ซื้อมา
ซื้อแต่ว่ามัน
นะคะ ตอนเที่ยงเราก็กินตำบักฮุ
มีสมศักดิ์ศรีเนี่ยทิพย์เลย
แต่ยังว่าขายเพื่อขายเพื่อช้า
งซูมือซูมือนี่มากินแกงหน่อไม้
ป้าเลยไม่ได้เงิน
เนี่ยว่าขายมันมีอัน
น้ำกันเด้อนี่กินหลายครอบครัว
เอาอันนั้น
ป้านเดี๋ยวกับเฮ็ดงานเนาะแกงถ้วย
อันแล้ว
ป้าเลยไม่ได้เงิน
แกงหม้อบักไง
ปีแล้ว ว่าเลยไม่ซื้อหาศูนย์ว่าซื้อศูนย์หก
ที่แกงหน่อไม้นะคะ FC
มันมีว่าจะคือนะความคิดนะ
มารอชิมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่นี่ก็สุกแล้วนะ
นี่งานไหนมันบอกโอ้ยอันกับมีซื้อแล้วมาสีเปลี่ยน
มันสุก เพราะว่าเราเอามาเยอะเนาะ
เนี่ยมาซื้อบนบ้าน30 40
ไทยกิมซุงนะคะ FC แบบนี้
แล้วยังทางบ้านมาดูเอากล้วยโอ้ เอาแล้ว
พอดีน้ำมันก็
แกงหน่อไม้นะคะ
เปลือ
หามาแล้วก็แกงสุกแล้วก็ ไม่ได้ใส่
หนังมันหมด
โอ้ยนางเฮอซาชื่อหมดเป็น
นี่จะใส่ผัก ชะอมนะคะ FC
มันมีโทรโผล่กับลูก
มันโหกะโลกมันกู้แล้วมันนั่น
เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ยาอยู่หุ่นทำ
อยู่
หลาย
อันนี้ก็
ที่นี่ก็เป็น
นั่นนะ
กินยานั่นแหละ
ครอบครัวใหญ่นะคะ กินกันหลายคนเนาะ
พันเดียวนั่นละมันนำเบ็ดนั่นละ ได้เป็ดตู่แล้วดูนะ ยื่นลงไปนะ
อันนี้ตัวเท่ามันนะหมด
ก็จะต้มนะคะข้าวโพดต่อข้าวโพดสาล
แต่ก่อนนั่นน่ะเมพันพอพันมันี
สุกแล้วสุกแล้วใส่
ตาย
เรียบร้อย
ก็ปันลูกคู่ว่าก็ตี
เห็นแล้วมันพันไหน
น้ำ
หม้อใหญ่ๆ
เนื้อมันก็บ่ได้มีแต่เนื้อมันอยู่เลย
แซ่บๆ
สบาย
เคี้ยวๆนะคะ แกงหน่อไม้
อันนี้ก็ ตายจะได้ไง
เที่ยงซูมือโอ้
ตายตี
ไม่ต้อง
ดีน่ะ
บ่ขมบ่เข้มบ่ แซ่บๆนะคะ FC เรามาแกงที่นี่นะคะเป็นคนไปหาเนาะเอามาให้เขาแกง
ลูกไปให้พอ ให้พอไปเบิด ไม่รู้จะให้พอไปที่ จักแล้วไว้ก็มีจักไอ้เจ้ารู้จัก
เออมันไปจังหวัดตากเลย
ยังไม่ต้องตีเทป
โอ้เขาไปตากเออตามมันต้องทุเรียน
มันไปตาดน้ำมันพีชแบบมันทุเรียน
เมนูหอมหอมหอม
เอ้ตายป่านนี้ก็รู้มือเลย ต้องมีไปป่านนี้
เนาะ เอาไปตรงก็ลูกป่ามันทุเรียนอยู่ในจังหวัดตาก
เฮ้ย
โอ้มันเลยดิ
เมื่อบางเห็นอยู่อีพออยู่เลย
<laughs> เออ
สิเลยเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่อยู่เฮือนนั่น
ว่ามันเอารถคู่เข้าไปดิ
อาทิตย์เห็นอยู่อาทิตย์นั่น เห็นอยู่อาทิตย์นั่น
มันรถคู่เข้าไปมือ นี่หลาสองคนลูกน่ะไปเลือกไปเอามาทุเรศก้อนมากิน
ชิมชิมชิม
ชิมเลยแซ่บแล้ว
แม่นบ่ไปเบิ่งไว้มึงงู
รถปูได้เฮแล้วเขารถปูเข้าไป
ตายเขาลักไปมือบาดจะไปทำลุยเมน่ะ
โอ้ยดีก็ไปจังหวัด
แซ่บแล้ว พอแล้วนะคะ
เห็นบ่
โทรเด้อเออเท่าเอาโทรศัพท์โทร
ไป
รี
มาทุเรียนมันเขาไม่เคย
ที่เลยละอีกที
มันแดด
อู้
ต้มมัสลีบ่
อืม
มันเข้มเลย
มือพอไปบาด
แซ่บนัวนัวนัวแกงหน่อไม้นะคะหน่อไม้ กินหลายคน
มือพอไปบาด
ขอบคุณมากๆนะคะ สุกแล้วนะคะแกงหน่อไม้พร้อม
ไม่ได้น้อยไป
กินแล้ว
ถุงยางมา
กินด้วยกันหลายคน <laughs> สุกแล้วแกงหน่อไม้กิมซุง
อย่าลืมเมออีลูกเด้อสักสองสามหน่วยเด้อ
แซ่บแซ่บ
ก็ได้ไปเลื้อยไหมลงไปบักไม้กันลืมอยู่
ที่นี่เราจะพากันนะคะ มากินข้าวเที่ยงที่นี่นะคะทุกวันเนาะบางวันก็กินตำมะละกอนะคะ รวมญาติกันกินที่นี่นะคะ ได้สู้กันทุกคน
เกาตู
สุกสุกกินพร้อมร้อนๆเนาะมันจะได้อร่อยโอ้นี่นะคะ
กำลัง
เต็มหม้อเห็นไหม
พระตะซื้อแล้วไฟมันหมด
แกงหน่อไม้
ง่ายเฮ้ยฮะ
นะคะกินกันหลายคนนะ FC จะได้แซ่บแซ่บนัวนัวโอ้โหมีอะไร กล่องทุเรียนนะคะบ่มไว้ก็แซ่บแซ่บอีกแล้วทุเรียนก็หอมหอมเดี๋ยวเราก็จะแบ่งไปกินนะคะบ้านใครบ้านมันขอบคุณมาก ๆ นะคะ FC โอ้ทุเรียนก็เอฟเอฟนะคะ
ถุงยางเอามา
อืมนะคะ ทุเรียนทุเรียน เดี๋ยวเราก็จะตักไปกินที่บ้านเนาะช่วยช่วยกันทำขอบคุณมาก ๆ นะคะ แกงหน่อไม้สุกแล้ว เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใส่กันอยู่ซื่อ